สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะคัดรถสวยย่านมีนบุรีอยู่กับเอิญนะคะที่ช่องเอิญยูสค่ะวันนี้จะพาทุกคนนะคะมาดูตัวรถเข้าใหม่เป็น Hyundai H หนึ่ง นะคะ สองจุดห้า นะคะ เป็นตัว Touring ด้วย ใครที่มองหารถไว้ใช้งานสภาพเกรด A นะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับรถที่นี่นะคะเอิญนะคะมาถ่ายคลิปที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะ ขงเบ้งนั่นเอง วันนี้จะพาลูกค้ามาดูรถ Hyundai H หนึ่ง นะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์เงินนะคะ ได้รถสีสวยรับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ไม่มีไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ โครงสร้างทั้งคันนะคะ สวยเดิมจริงนะ ตัวรถนะคะ ก่อนรับชมเอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูตัวรถนะคะ ของคันนี้รอบคันกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้สวยมากเดิมมากสวยกริบแบบนี้เลยนะคะ พามาดูรถกันเลย คันนี้นะมาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ ในกรอบของดวงไฟนะคะ เขาจะคาดด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย กระจังด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียมราดเส้นนะคะ ทั้งด้านเส้นบนและก็เส้นล่างนะคะ พร้อมโลโก้ของ Hyundai อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย กระจังนะคะมาพร้อมกับตัวกระจังสีดำด้านนะคะ นี่ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า สเกิร์ตด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยเลย รายละเอียดตัวรถนะคะ ของคันนี้สวยเดิมมากเลยนะ ได้ไปใช้งานนะคะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะสำหรับตัว Hyundai เป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ขับต่างจังหวัดขึ้นเหนือลงใต้ขับเขาลงเขาก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ ถัดมานะคะ เรามาดูตัวยางแล้วก็แม็กคันนี้กันบ้าง ล้อแม็กตัวรถนะคะ เป็นของ Hyundai เดิมๆ หัวน็อตหกรูนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ที่จะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สามสิบแปด ด้วย ตัวรถแม็กขอบ สิบหก นะคะ คันนี้ ถัดมาด้านบนนะคะ กระจกรถเดิมๆแบบนี้เลย นี่ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ มีมาให้เรียบร้อย กระจกนะคะ เดิมๆเลยนะ นี่ มีแผงกันรอยนะคะ ใส่ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย รายละเอียดสวยเดิมมาก นี่กระจกเดิมๆเลยนะคะคันนี้ กระจกเดิมทุกจุดเลย เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้นะ ด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มีโลโก้ Hyundai นะคะ แล้วก็ H หนึ่ง อยู่ครบแบบนี้เลย ด้านท้ายมีสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ มีสปอยเลอร์หลังมาให้ คาดด้านท้ายฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะคะ มีกล้องมองด้านหลังมาให้เรียบร้อย มีตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวลองเปิดด้านหลังให้ดูกันเลยนะคะ จะเป็นตัวกดนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นนะ นี่ ด้านหลังนะคะ แล้วก็ภายในตัวรถจะได้เป็นสีเบจนะคะ เรามาดูรายละเอียดโครงสร้างของตัวรถกันบ้าง นี่เม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลย เม็ดอาร์คนะคะ รูกลมๆนะคะ เรียงกันสวยๆ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่าโครงสร้างของรถคันนี้เป็นโครงสร้างเดิม หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับ ไม่มีหลวม ไม่มีหายนะ นี่ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างซ้ายและขวานะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน มีพรมนะคะ ปูมาให้เรียบร้อย เป็นพรมสีน้ำตาลนะคะ เดินด้ายตะเข็บเป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้เลย พร้อมกับตัวที่ใส่อุปกรณ์นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีช่องใส่ของนะคะ อุปกรณ์ด้วย แล้วก็ตัวเบาะของคันนี้นะคะ เขาสามารถเลื่อนได้นะ เลื่อนได้ด้วยนะคะ แล้วก็พับได้ด้วย นี่ คันนี้สวยมาก ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านในตัวรถกันดีกว่า นี่เลย เรามาดูนะคะ ภายในด้านหลังกันเลยนะคะ อันนี้จะไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ เป็นแบบเลื่อน นี่ ภายในรถนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจ เบาะหนังสีเบจนะคะ มาพร้อมกับพื้นที่ด้านในนะคะ ที่กว้างๆแบบนี้เลย ด้านหลังนั่งได้สามคนนะคะ ตรงกลางนั่งได้อีกสอง แล้วก็แถวนี้นะคะ ก็นั่งได้อีกสองคนเช่นเดียวกันนะคะ นี่ ภายในตัวรถนะ เบาะนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำ เพดานด้านบนนะคะ มีแอร์มาให้เรียบร้อยเลย นี่คือมุมด้านนี้นะคะ ประตูเปิดได้ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลยนะคะ ประตูนะคะ เปิดได้ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลย แล้วก็มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่จะได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวจอนะคะ เป็นจอทัชสกรีน แอร์นะคะ ปรับออโต้ เกียร์ออโต้ด้วย ตัวรถมาพร้อมเบาะด้านหน้านะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกัน พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายวางสายก็ได้เช่นเดียวกันนะ เพดานด้านบนนะคะ ไม่ช้ำเลยนะ นี่รายละเอียดนะคะ ของตัวรถนะคะ สวยมาก พาไปดูห้องเครื่องกันเลย พาทุกคนนะคะ มาดูสำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ ที่จะได้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นั่นเอง ฝาครอบเครื่องนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดไม่ร้าว ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะ รายละเอียดของห้องเครื่องนะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย นี่เครื่องเดิมนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม บอดี้ด้านในห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์คนะคะ ก็ยังเรียงกันสวยๆแบบนี้ หัวน็อตนะคะ ไม่มีหลวมไม่มีขยับเลย นี่น็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เม็ดอาร์ครายละเอียดทุกจุดก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย นี่ น็อตเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยถอดเลย แบตเตอรี่นะคะ ก็ได้แบตใหม่ไปใช้งานเลยนะคะ ลูกใหญ่แบบนี้เลยนะ นี่พร้อมใช้งานนะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Hyundai คันนี้อยู่นะคะ จองรถคันนี้นะคะ เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดของคันนี้นะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจรีบติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้รับชมอีกนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ